เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show ครับที่นี่ Speed Channel True Vision Thailand นั่นเองนะฮะ ในตอนนี้คุณผู้ชมครับ กับรายการ Race Show ของเราผมขอจัดหนักจัดเต็มให้นะฮะ กับวันศุกร์ที่ 25 นี้คุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดีกว่า การเที่ยวนี่เป็นเรื่องที่happy นะฮะ เพราะว่าจะทำให้เราหลั่งสารอะดรีนาลินนะฮะและเอนโดรฟินทำให้หน้าเด็กและชีวิตสดใสขึ้น แต่ว่าการเที่ยวในรายการของเรานั้นต้องเป็นมอเตอร์สปอร์ตครับ ซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมครับ ผมจะพาไปเที่ยวสนามยิมคาน่า X นะฮะ ที่ทำการแข่งขันขึ้นมา สนามนี้ผมทำผลงานไม่ค่อยดี ต้องขอบคุณนะครับ ทาง iTag Westlake นะครับ ทีมต้นสังกัดที่จัดรถแข่ง แล้วก็ยางคุณภาพอย่าง Westlake Try มาให้เราได้ลองแล้วก็ได้ขับขี่กันนะฮะยางเหนียวมากต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่าใครที่อยากจะได้ยางราคาถูกคุณภาพนี่เกินราคาไปเลย iTag Westlake นะฮะหรือจินยูไทยคุณสามารถ search ได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของเขาได้นะคุณผู้ชมครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะผมจะพาไปเที่ยวที่สนาม Thailand Circuit ครับ ในวันว่างๆ เป็นวันหยุดนะฮะ แต่ไม่อยากจะคิดว่า โอ้โหเขาเรียกว่า biker ชาวไทยทั่วประเทศ หรือว่านักเรียนที่เป็นแบบriding school เยอะมาก ๆ เลยที่สนาม Thailand Circuit นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึก และเดี๋ยววันนี้จะเอารถไปขี่กันหลาย ๆ คันด้วยนะฮะ ชมภาพบรรยากาศดีๆ เพลงมันๆ รวมถึงให้สาระความรู้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวได้อัปเดตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมสกู๊ปในช่วงแรกของรายการรวมถึงไฮไลท์ของรายการก่อนเลยนะครับ
Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you Broke, but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping, your scratch and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you're willing to fight and you in the night, then say, oh yeah, oh yeah,
Oh yeah.
oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ahora que sí.
เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงของรายการ Race Show นะฮะนี่คือสกู๊ปของผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะฮะที่คุณชาชาได้ผลิตขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าลาชีนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะที่ชาทำมาตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Perfect White Booster Powder ก็คือเป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากที่อยู่ในรูปแบบผง
อืม ครับ
จะไม่เหมือนแบบครีมทั่วไปแต่ว่าใช้ง่าย
อ๋อก็คือมันเป็นผงผมสามารถผสมใส่มือแล้วผมใช้กับครีมที่ดูแลหนังหน้าผู้ชายเนี่ยอยู่แล้ว
ค่ะ ได้หมดใส่น้ำแร่ก็ได้จะใส่กับ ครีมก็ได้เซรั่มก็ได้คืออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตระกูล
อ๋อ
whitening เหมือนกันใช่ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผงไม่ทำเป็นเซรั่มธรรมดา
เพราะว่ามันเสถียรกว่า
ครับ
มันเสถียรกว่าในรูปแบบครีม
ในเรื่องของการคงประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการใช้อะไรชัดเจนซึ่งทำแล้วอันนี้ก็ถูกเรื่องของอย.เต็มร้อย
ชัดเจนหมด ถูกต้องค่ะ
อันนี้เราขายที่ไหนแล้วก็สนใจสั่งซื้อยังไงครับ
สนใจก็ไลน์มาได้ที่ชาชีเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ข้างล่างนะคะแล้วก็เบอร์ติดต่อก็จะมีคนคอยรับโทรศัพท์ก็เบอร์
ครับ
0805666636 ค่ะ
นะฮะแล้วแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้คุณผู้ชมก็สามารถนะฮะดูได้ทาง LINE นะฮะชาชี
ค่ะ
SHASHIE
ค่ะหรือว่าทาง
นะฮะหรือโทรไปที่ call center ได้
ก็ได้ค่ะก็คือเบอร์ที่ให้ไปแล้วก็หรือจะตามไปใน IG ก็ได้ไปดูใน
ครับ
IG ก็ได้ก็ชื่อว่าลาชีสกินแคร์ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยคุณชานะครับและแน่นอนนะฮะกับรายการ
ค่ะ
Race Show ของเรานะครับก็ลองดูการดูแลตัวเองมีรถสวยแล้วคุณภาพชีวิตดีแล้วเนี่ยนี่คุณผู้ชมเกิดมาชุดเดียว
นะ หน้าต้องเด้งด้วยนะคะไม่ได้เลย
นะฮะ ไม่งั้น
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ใช่ครับน่าสามารถเด้งได้ตลอด
ใช้ลาชีค่ะ ชัวร์
นะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะชานะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการแน่นอนกับรายการ
ขอบคุณค่ะ
Race Show ครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงกับรายการ Race Show นะฮะช่วงแรกของเราหลังสกู๊ปลาชีนะฮะจะมาที่นี่เป็นประจำครับกับพรหมนิมิตนะฮะวันนี้อยู่กับพี่โต้งกนกเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งยืนได้แล้ว
ยืนได้แล้วหายแล้ว
นะฮะ ขาแข็งแรงแล้ว
ขาแข็งแรง
ช่วง ล่างโอเค
โอเคครับ
นะฮะไม่อันนี้ไม่ต้องรีวิว
ไม่ต้องฮะใช้ได้แล้ว
ไม่ต้อง repair ด้วย
อ๋อ
นะฮะพี่โต้งฮะวันนี้เคสในเรื่องของล้อนะครับร้านพรหมนิมิตคุณผู้ชมก็จะได้ทราบอยู่แล้วนะฮะว่าแน่นอนครับการซ่อมล้อล้อดุ้งล้อคดทำสีเปลี่ยนสีลอกโครเมียมทำโครเมียมโครเมียมทองโครเมียมเงินโครเมียมแดงโครเมียมเยอะไปหมด
สารพัดเอาหมดฮะ
นะฮะล้อเป็นขี้กากก็ทำได้เคสในวันนี้นะฮะอยู่ที่แท่นเชือดของเรานี่คือเครื่อง
ครับ ฮะ
CNC ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เครื่องกลึง
ครับ
หน้าแม็กให้เรียบเงาแล้วก็กลับมาแบบมีผิวที่เรียกว่าสัมผัสเหมือนเดิมอย่างเช่น
ใช่
คุณขับรถไปล้อเบียดฟุตบาทกึ้งนะฮะล้ออลลอยก็จะแหว่งไป
ใช่เราก็จะเติมเนื้อแล้วเราก็พาเข้าเครื่องนี้
อืม
แต่งให้เรียบร้อย
อันนี้นี่คือมันเป็นอะไรมาฮะเคสนี้
อันนี้เด็กๆอันนี้เป็นขี้กากครับ
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงพี่โต้ง
อันนี้เราก็แค่ปอกหน้าออกไปนิดเดียว
กับ
กับใช้เครื่อง CNC เนี่ยกลึงหน้าออกนิดเดียวพอละคิดว่าน่าจะไม่เกินประมาณสัก0.3 มิล
0.3 มิลก็แทบจะมองไม่เห็นนะไม่ถึงบิน
ถึงเดียวฮะ ปาดผิวๆเอาแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ย ถ้ารถผมเป็นแบบเนี้ยแล้วเป็นรอยผมอยากจะมาแต่งหน้าให้เรียบเป็นขี้กากอะไรเงี้ย
ครับครับ
ต้องเสียเงินเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ800-900 บาทฮะต่อวงก็น่าจะอยู่แล้วครับ
800-900 บาทต่อวง
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวขอดูขั้นตอนนิดนึงฮะ
เนี่ยครับ
อันนี้ปาดเสร็จยังฮะ
อันนี้ยังฮะอันนี้ก่อนปาดเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องลุยแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมมาดู ก่อนปาดนะฮะ
มันก็จะเป็นทับเป็นเหมือนขี้กากเต็มหน้าล้อเลยฮะเป็นลาย
ไหนที่บีมเห็นนี่ใช่ไหม
ๆฮะที่มันเป็นเหมือนฝ้าๆตรงกลางๆ
พวกนี้ นี่
นั่นแหละครับ
อ่ะไหนลองพี่โต้งฮะขออนุญาตลองดูว่าทำยังไง
ได้เลยครับเดี๋ยว
นี่เราเขียนแบบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ดูซิว่าจะใส่เงาไหมหัวนี่เป็นหัวเพชรนะฮะ
เป็นหัวเพชรครับ
คุณผู้ชมดูสิครับว่าความเงาเปลี่ยนไปอย่างไรนะฮะ
เห็นไหมฮะกากเกลื่อนที่เรามองเห็นที่อยู่ที่ก้านเมื่อกี้หายหมดเลยฮะเดี๋ยวเราไปเช็ดแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ต่อ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
พี่โต้งฮะถ้าสนใจรับบริการแบบนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
ติดต่อไง
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ร้านนะฮะ 022226433 ครับแล้วก็ 026233439 นะครับแต่ถ้าเกิดในเวลางานก็ได้อีกเบอร์ส่วนตัวผม
ครับ
0816565333 ครับ
นะฮะก็สามารถโทรได้หมดแล้วคุณผู้ชมถ้าอยากจะเห็นกรรมวิธีการทำล้อคุณสามารถเช็คทางเว็บไซต์ของ
ครับ
raceshow.tv.com
ครับ
หรือไปทาง YouTube นะครับแล้วพิมพ์คำว่าซ่อมล้อแม็กพรหมนิมิตก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่
มีเยอะมากนะฮะ
มีเยอะแล้วฮะ
มีทุกเคสมีตั้งแต่ล้อ VIP ล้อเล็กล้อโบราณทำสีกลับสีเปลี่ยนสีดัดคดดึงดุ้งมีหมด
ฮะ มีหมดเลยฮะ
นะฮะคุณผู้ชมมาอยู่ในซอยนี้อะไรนะฮะ
ถนนมิตรพันธ์ฮะซอยมังกร
ครับ ซอยมังกรนะฮะเพราะว่าเจ้าของมังกรก็อยู่ตรงนี้
ครับผม อ๋อมังกือ
<laughs> เอาพี่โต้งครับวันนี้ขอบคุณมากฮะ
ครับขอบคุณครับครับครับ
เอาละครับผู้ชมครับได้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมล้อแม็กแล้วนะครับเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ของเราครับ